สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้น้องออมสินจะมาทำอาหารให้น้องหมีน้อยที่นั่งอยู่ข้างๆตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำอาหาร เราต้องมีอุปกรณ์ทำอาหารก่อนไหมคะ น้องออมสินก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยนะคะ ก่อนแรกต้องมีจานใส่อาหารนะคะ แล้วก็มีเขียงนะคะ แล้วก็มีช้อนแล้วก็มีส้อมนะคะ แล้วขาดอีกอย่างหนึ่งไม่ได้นะคะ ต้องเป็นมีดเอาไว้หั่นผักผลไม้นะคะ แล้วก็มีถ้วยของหวานนี่ค่ะ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าถ้วยผลไม้รวมนะคะ แล้วก็มีกระทะนะคะ แล้วก็ฝาปิดกระทะนะคะ แล้วก็มีแครอท แล้วอันนี้น้องออมสินไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรดี หรือว่าเรียกว่ามะเขือเทศ หรือว่า ลูกแพรก็ได้นะคะ น้องออมสินคิดชื่อมันไม่ออก แล้วก็อันนี้ก็คือผักกะหล่ำนะคะ อันนี้มันคือมันแจวนะคะ แล้วก็มีไข่ดาวค่ะ งั้นคุณผู้ชมพร้อมที่จะดูเวลาน้องออมสินทำอาหารหรือยังคะ ไปชมกันเลย เอาไข่ดาว แกะฝาออกนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในกระทะได้เลย แล้วก็ใช้ส้อม เจียวเจียวเจียวค่ะ ไข่ดาวตก ทำไข่ดาวเสร็จแล้ว ก็ นำจานเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ ใช้ช้อน หรือว่าใช้ส้อมตักไข่ดาวลงไป ในจานได้เลยนะคะ แต่ต้องเบาๆมือนิดหน่อยนะคะ เบาๆค่ะ เดี๋ยวไข่ดาวจะหก ถ้าหกตกลงพื้นนี้ น้องหมีกินไม่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ จานไข่ดาว ต่อไป วันนี้น้องออมสินจะทำผัดผักให้น้องหมีกินนะคะ แต่มันมีแค่ไข่ดาวเฉยๆอะค่ะ ไข่ดาวสับๆ ก็ต้องใช้มีดมาหั่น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 นี่ค่ะใช้มีดมาหั่นหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วต่อไปก็ น้องออมสินจะทำผัดผักให้น้องหมีกิน แต่มันไม่มีผักเลยนะคะ อย่าว่าไม่มีผักนะคะ นี่ค่ะผักอยู่บนโต๊ะ เราไปทำผักกันเลยนะคะ นี่ก็ใช้เขียงที่น้องออมสินแนะนำไป เมื่อตะกี้นะคะ แล้วก็มีดนะคะ คุณผู้ชมลองเม้นมาอีกอย่างหนึ่งได้ไหมคะ จะให้น้องออมสินใส่มันแจวให้น้องหมีกินไหมคะ แต่ครั้งนี้คุณผู้ชมยังไม่เม้นมา เดี๋ยวน้องออมสินขอเอาใส่ให้เลยละกัน ใส่2ชิ้นหรือใส่1ชิ้นดีนะคะ น้องออมสินคิดดูแล้วว่าจะใส่2ชิ้นเพราะว่าจานมันใหญ่นะคะ ได้แล้วค่ะ ก็นำใส่จานให้น้องหมีไปเลย แต่ผักยังมีน้อยมาก ต้องใช้กระหล่ำด้วยค่ะ น้องออมสินจะใช้หมดทุกอย่างที่น้องออมสินนำมาวันนี้เลยนะคะ ใส่จาน แล้วก็นำมะเขือเทศเนี่ยนะคะ ไปใส่ที่หนึ่งค่ะ แล้วก็แครอทนี่นะคะ ตกอีกแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไร นี่ค่ะได้แล้ว ผัดผักของน้องออมสิน เดี๋ยวตอนนี้ยังเอาไปให้น้องหมีทานไม่ได้ ดูสิ ว้าว น่ากินมาก เดี๋ยวตอนนี้ยังเอาไปให้น้องหมีทานไม่ได้ ต่อไปต้องทำ ขนมเค้ก หน้าผัก ไม่ใช่หน้าผักสิคะ หน้าผลไม้รวมให้น้องหมีกิน เดี๋ยวน้องออมสิน น้องออมสินทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต่อไปน้องออมสินต้องหั่นให้น้องหมีก่อนนะคะ เป็นชิ้น เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ ว้าว น่าทานมาก เสร็จแล้วก็ เอาไปป้อนน้องหมีได้เลย นี่ค่ะ เดี๋ยว น้องออมสินขอเอา อันพวกนี้ลงไปไว้ข้างล่างก่อนนะคะ แล้วก็นำอาหารที่น้องออมสินจะไปป้อนน้องหมีใส่โต๊ะแบบนี้ แล้วก็ถึงขั้นตอนที่น้องหมีจะทานอาหารแล้วค่ะ แต่น้องหมียังตัวเล็กอยู่นะคะ ยังทานเองไม่ได้ น้องออมสินก็ต้องป้อนน้องนะคะ งำงำงำ งำงำงำ งำงำงำแบบนี้นะคะงำงำน้องออมสินขอโทษทีด้วยนะคะ เพราะว่าน้องออมสินไม่ ใช้ส้อม พอดีว่ามันใช้ยากอะค่ะ แล้วถึงคราวน้องหมีกินของหวานได้นะคะ งำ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 คลิปน้องหมีกินอาหารจบลงไปแค่นี้แล้วนะคะ ไว้วันหลังเดี๋ยวน้องออมสินขอทำคลิปอื่นให้คุณผู้ชมดูอีกนะคะ วันนี้น้องออมสินขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ